สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับนะครับช่องนะครับสมพร Channel อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็มีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลขมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมตัวเลขนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสำหรับวันนี้แอดก็จะ เอา ขอฝากอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องนะครับสมพรทีวีนะครับ เป็นช่อง อ่า ช่องสำรองนะครับของแอดเองนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวสารหรือชอบดูข่าวสารสิ่งต่างๆ หรือ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็เข้าไปกดนะครับ subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ และก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ จากแอดนะครับ แอดก็จะหาข้อมูลนะครับที่ อาจจะมีประโยชน์บ้างนะครับ อาจจะบางทีก็ไม่ค่อยมีสาระบ้าง ก็ปะปนกันไปครับ เป็นธรรมดานะครับของคนทำคลิปกว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับ สำหรับคุณดุ๋ยนะครับ งวดนี้นะครับ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคุณดุ๋ยก็ให้มานะครับ เป็นนะครับบนนะครับเป็นหกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดเก้านะครับ ล่างนะครับก็จะมีศูนย์แปด สี่ศูนย์ สี่แปด ศูนย์เก้า สี่เก้านะครับ นี่เป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ แล้วก็จะให้มาอีกนะครับ เป็นนะครับ งวดที่หนึ่ง งวดหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามก็จะมีนะครับ หกแปด สี่ศูนย์ หกเก้า แปดศูนย์นะครับ ครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เลยนะครับ คำว่าติดตามนะครับสีแดงๆนะครับ ใช้นิ้วจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ลงกลุ่มนะครับ ตัวเลขและกลุ่มหวยนะครับ อนุญาตให้แชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งครับ